และนี่คือโฮจิมินห์ครับในวันที่วุ่นวายมากๆเพราะเป็นช่วงรวมชาติ ห้าสิบ ปี แล้วถามว่าเจริญขนาดไหนญี่ปุ่นมาลงทุนมีเหมือนเมืองไทยแหละครับทั้งทั้งที่โฮจิมินห์ไม่ใช่เมืองหลวงแต่เป็นเมืองรองและถามว่าจะแซงไทยไหมก็มีโอกาสครับและนี่คือห้างยูเนียนสแควร์ที่รวมแบรนด์เนมต่อให้ขายแบรนด์เนมขนาดไหนแต่แอร์ก็ยังเหมือนในช่องแช่ผักเหมือนเดิมที่เห็นผมเดินได้สบายขนาดนี้ไม่ใช่ว่าไม่กลัวตายครับแต่ว่าเขาปิดถนนเพราะมันจะมีพาเหรดคืนนี้คนก็เริ่มมาจับจองพื้นที่เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ลุงโฮซึ่งลุงโฮไม่ใช่คนเกาหลีแต่เป็นคนเวียดนามและด้านหลังผมคือชุดอ่าวใหญ่เขาใส่สีม่วงกับสีแดงวันนี้ลานที่เห็นนี่เขาเริ่มเตรียมงานครับสำหรับคืนนี้ซึ่งคืนนี้มันจะวุ่นวายมากเพราะปิดถนนไม่พอเสือกฝนตกด้วยนะครับจะกลับโรงแรมกูก็ลำบากภาพจากมุมสูงที่ได้มาตอนขึ้น
และ ซื้อ
rooftop แต่จริงๆกูก็เป็นคนชอบไปสาระแนอยู่ตรง ringside เขาเหมือนกันเขายกย่องทหารเป็นฮีโร่นะครับและภาพหนึ่งที่น่ารักมากที่ผมเห็นคือบรรดาเหล่าทหารผ่านศึกที่เป็นคุณปู่แก่ๆเขาก็จะมารวมตัวกันและทุกคนก็เชิดชูโห่ร้องที่กระตุ้นต่อมความสนใจของกูมากที่สุดก็คือมินิมาร์ทผมชอบสำรวจมินิมาร์ทในฐานะนักการตลาดเพื่อดูว่ามันมีของอะไรอยู่บ้างซึ่งของที่จะได้โปรโมชั่นสองแถมหนึ่งหมดไปแล้วและนี่คือนมของไทยที่มาอยู่ที่เวียดนามควรจะเรียกมันว่านมเปรี้ยวไทยหรือนมเปรี้ยวเวียดนามดีซึ่งกูก็ไม่รู้แต่เลก็จะมีความคล้ายๆที่บ้านเราแค่เปลี่ยน
นี่ แต่ ซึ่งเรา
packaging เถ้าแก่นงเถ้าแก่น้อยถั่วทองมาอยู่ที่นี่ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้มันไม่ใช่ขาของ
ได้หมด
อี ที หรือเอเลี่ยนครับแต่มันคือขาไก่ซึ่งกูสนใจมันมากเพราะมันไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนอารมณ์มันอาจจะเหมือนเรากินต้มซุปเปอร์เมาเมากูเข้ามินิมาร์ทซื้อขาไก่กลับมาแดกว่าแล้วก็เลือกหนึ่งอันแล้วจะมาเปิดให้ดูนะครับทดลองกินกันเห็นเห็นขาไก่นี้ไม่รู้ว่าเป็นอาหารคนหรืออาหารหมาว่าหลังซองมันมีรูปบางรูปที่ละม้ายคล้ายคลึงแล้วกูก็ตกใจเพราะกูเพิ่งรู้ตัวที่หลังก็เลยไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะเป็นอาหารคนขาไก่นี้จะถูกพลาสเจอไรซ์มาอย่างดีครับมันเหมือนตีนของ
ซึ่ง ได้เลย เพราะว่า
อี ทีกูก็สงสัยว่ามันจะมีรสชาติเหมือนขาไก่ซุปเปอร์หรือไม่หลังจากลองดูครับปรากฏว่ามันไม่เหมือนเพราะอันนี้มันจะมีความหม่าล่าเค็มๆเผ็ดๆที่สำคัญคือกระดูกครับมันไม่ได้แบบว่าเอากระดูกออกเหมือนตีนไก่บางที่บ้านเราโดยรวมแล้วรสชาติพอกินได้ถ้าคุณอยากเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวกูแนะนำตีนไก่เวียดนาม
และ โดย และ
ที่เห็นกินเหมือนอร่อยนี้จริงๆแล้วมันก็เรียกว่าพอแดกได้แต่กูเสียดายกูก็เลยต้องกินหลังจากกินอยู่สักพักกูก็มีไอเดียว่ากูรู้ละกูจะซื้ออะไรเป็นของฝากให้คนที่ประเทศไทยดี